บัดนี้วันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หก ที่ข้าพเจ้านางสาว Natthaphat Srisiโชคชัย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dham- dhammo bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
บทที่เจ็ดบทสวดติระนะ ติระตนะปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนะภูตสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุสีละทิฏฐิ เอตังนะเมติระตะนัง รัตนัตตยะวะหัง สมาสโมสริตะวัตถุวิเศสภูตัง อัญโยยันตุยุตตะคุณโยคะวะสัปปะวัตตัง อสุมิตะยัมปิหิตะเถวะยถาติถันเท เอกังวินาตทิตาตทิตะเรสะมะสัมภเวนะ โลเกกะทาจิจะจิเรน นะจะ ปาตุภโอตัง คัมภีระยานวิสะยัง อติทุตถสัทธัง วินยูหิ ปันทิต ชะเนหิ วิชัญญรูปัง โลกัมหิ เกหิจิกะทุจจุปะลัพพะนียัง เกสัญจิสุทุ วิธิตัง กุณกายตายะ นาเมหิเยวะ ชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปัสสตังนมสิสุทธปสาททานัง ปุญญ ธิ กานะมะสมุตตมะ ปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจะนะมุขะสรณังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชะเนยยัง นิพพานะสัจ ฉิกิริยายุปปะนิสยัตถัง สัมมาลิ กิเลสมะ ละโท ละโสธนะสิทธิยา จะ สาธุหิ อัฏฐกุสะเลหุปะเสวะนียัง ปาเนหิจาปิสรณังคมะนียะเมวะ ตัสมาหิตังติระตะนังสรณังคะ ตัมหิคะตัมหะ รัตตินทิวังคณะเนสุนามัสสะมานาปูเชมะจาปิสัสตังสุปะสันนจิตตาตัฏฐานุปาริจริยาสทารตาจะปุณเนยะ ปุญเยนะตัฏฐสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัตถิโหตุโยเจทะ ธัมมวินะยัมหิ ปะมานุภูโตโลกุตตราภิสมะโยนิยโตสุโพชฌังตัสโสปะนิสสะ ยะจะยายะอะยัมปิโหนตุ วัตถุตะเยปะริจิโตสุ ปะสาทกาโร บทที่แปด นมการสิทธิคาถา โย จักขุมา โมหะมะลาปะกัตโถ สามังวะพุทโธสุขะโตวิมุตโต มารัสสะ ปาสาวินิโมจะยันโต ปาเปสิเขมังชนะยตังวิเนยยัง พุทธังวรันตังศิรสานะมามิโลกัสสะนาทนาเทจะ วินายะกันจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทะโย ทโชโยวิยะติตัสสะสัตถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง เนยยานิโกธัมมะทะรัสสะ ธารีสาตาวะโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานะมามิ โมหัปปะทาลังอุปสันตะทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมะเสนาสุขตานุ โยโคโย โลกัสสะปาปูปะกิเลสะเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขา ตะธัมมัง วิธิตังกโรติ สังฆังวตรันตัง ศิรสานะมามิ พุทธานุพุทธัง สมะสีละทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่เก้า บทสวดนะโมการอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะ สวากขาตัสเสวะเตนิทะ นะโมมหาสังฆัสสาปิ สุ วิสุทธ ศีละทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัตถัสสะ รัตนัตตยัสสะ สาธุกัง นะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุ ตะยัสสปิ นะโมการปะภาเวนะวิคัจฉันตุ อุปัฏฐวา นะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุ สัพพทา นะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา